สวัสดีครับ สวัสดีครับ กุ๊กก้ากระทะด้ามครับ วันนี้กุ๊กก้ากระทะด้ามจะมาทำเมนู เนื้อทอดกระเทียมใส่ผักรวมโรยด้วยพริก กระเทียมมะนาวบีบนะครับ เป็นอาหารที่กุ๊กก้ากินเป็นประจำนะครับ รสชาตินี้จัดจ้าน สุดยอดอย่างนี้เลยนะครับผม เรามาดูวิธีการหมักเนื้อกันเลยนะครับผม เนื้อนี้เป็นเนื้อ นะครับนี่เป็นเนื้อติดมันนะครับ เนื้อติดมันที่เอามาทำเสือร้องไห้ก็เลยแบ่งมาทำกับข้าวกิน นะครับ วิธีปรุงก็นี่นะครับ เป็นซอสภูเขาทองนะครับ ครึ่งกระบวย อันนี้ก็เป็นพริกไทยป่นนะครับพริกไทยป่น ใส่เยอะๆจะได้หอมๆ ผงชูรสนะครับ ใส่นิดเดียว ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากัน หลังจากที่เราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราก็มาลงมือทอดกันเลยนะครับผม อันดับแรกจุดไฟ เผากระทะให้ร้อนก่อนนะครับ เผากระทะให้ร้อนๆแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่ลงไปน้ำมัน ให้เยอะหน่อยนะครับ ให้มันท่วมของที่เราจะทอด ไม่พอนี่เติมอีกนิดนึง อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตั้งให้ร้อนนะครับ ร้อนร่อนกระทะ เช็คดูว่ามันร้อนหรือยัง ครับผม เช็คดูว่าน้ำมันร้อนนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ เนื้อลงไปทอด อันดับแรก เนื้อก็จะทอด ให้ เอาแบบว่าที่เราชอบกรอบมากกรอบน้อย แต่ผมชอบแบบกรอบๆเคี้ยวแล้วมันมันดี อ่า ใกล้จะได้ที่แล้ว สี เหลืองอ่าพอสีได้ที่แล้วเราก็ใส่ ผักรวมนะครับใส่ผักรวม ใส่ผักรวมลงไป ไม่ต้องทอดนานนะครับผักรวม แล้วก็ปิดไฟปิดไฟเสร็จแล้วก็ กระเทียมนะครับกระเทียม กระเทียมสับหยาบๆใส่ลงไป พอใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ เอาออกไม่ต้องนานนะครับกระเทียมจะไหม้
ข้าวผัดกุนเชียงหมูแหม คอมเฟอร์ ไข่ไข่ดาวฟองลวกอ่อน
เนี่ยทอดเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ เสร็จ เดี๋ยวรอ โรยด้วยพริกน้ำปลา หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วนะครับก็นำมาราดข้าว ราดข้าวเสร็จแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็พริกน้ำปลา ตักเอาแต่พริกนะครับ พริกล้วนๆน้ำปลานิดหน่อยใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ข้าวเนื้อทอดกระเทียม ผักรวมนะครับ รสชาติจัดจ้าน นะครับ แล้วก็โรย ตักเอาแต่พริกแล้วก็ คลุกกับกระเทียมกลีบซอยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใช้มะนาวสองซีกนะครับบีบโรย ถ้าซีกใหญ่ก็ซีกเดียว ถ้าซีกเล็กก็สองซีกนะครับ เสร็จแล้วครับผม เมนูโปรดของกุกกากระทะดาม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดซับตะไคร้หรือกดรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กุกกากระทะดำเลยนะครับ โอเค